บันทึกไทยเบฟหน้านี้ กิจกรรม หนึ่งปันหนึ่งอุ่น จังหวัดกาญจนบุรี
ชิโคพูพูเวเวกูกาเรียพ่อพ่อใบขอบคุณพี่ๆทุกคนที่นำผ้าห่มมาให้พวกหนูค่ะ
การเดินทางของคาราวาน หนึ่งปันหนึ่งอุ่น สู่โรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อส่งมอบผ้าห่มคลายหนาว พร้อมความสุขและรอยยิ้ม ให้กับเด็กนักเรียน โดยกลุ่มพนักงานจิตอาสาจากบริษัทในกลุ่มไทยเบเวอเรจ ซึ่งนับว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนได้ร่วมกันแบ่งปันความสุข ความอบอุ่น ผ่านการส่งมอบผ้าห่มผืนสีเขียว ไปยังผู้ที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ห่างไกลพร้อมกับการได้สร้างสิ่งดีๆ สู่สังคมไปด้วยกัน กิจกรรม หนึ่งปันหนึ่งอุ่น ได้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ภายใต้โครงการ ไทยเบฟ รวมใจต้านภัยหนาว ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน ด้วยการสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงาน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และพนักงานในกลุ่ม ที ซี ซี Group โดยร่วมสมทบซื้อผ้าห่มผืนใหญ่ เพื่อแบ่งปันสู่น้องๆ ผู้ประสบภัยหนาวในถิ่นทุรกันดาร
ก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้เป็นตัวแทนมามอบหนึ่งปันหนึ่งอุ่นให้กับเด็กๆ โดยการนำผ้าห่มมาแจกนะคะ โดยในกิจกรรมครั้งนี้เราได้ร่วมกับกิจกรรมของชมรมออฟโรดนะคะ โดยมาแจกผ้าห่มให้กับเด็กๆ ในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ขอขอบคุณครับ
ไทยเบฟ สานต่อเจตนารมณ์ มุ่งมั่นสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน